คำเตือน รายการนี้เป็นรายการของคุณเทียนอาจมีคำหยาบมั้งไงพอลาเละก็คิดตามมานะในดีไม่ดีเด็กกับคนที่ว่าอายุต่ำกว่า18 ปีให้พ่อแม่สอนกันนี่เนอะก็โทษทีนะพี่บ้าเป็นคนคน
สวัสดีครับผมนายนางเอ็กซ์ซอเดียวนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปนายนางเอ็กซ์ STORY นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ผมก็มา งานแต่งเพื่อนนะครับ เจอเพื่อนที่โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุราษฎร์ธานีนะครับก็คือบ่าวรามนะครับงานแต่งบ่าวรามนะครับก็วันนี้ใช่ที่ผมมาได้ยึด ได้อยู่ในคลิปที่ได้ในรถนี่ไม่ใช่ เพื่อนคนอื่นไม่มาที่เย็นแมม <laughs> ไอ้ไรมาบุตร ไม่มีการที่ผมก็ไม่หันเปิดคลิปข้างหน้านะครับก็คนเต็มเม็ด <laughs> เป็นปีคนก็เลยมาเปิดคลิป ในรถนะครับก็โอเคก็ วันนี้ก็จะมางานแต่งเพื่อนรามนะครับก็ก่อนอื่นก็อวยพรไปในตอนคลิปนี้เลยว่านะครับก็เดี๋ยวมันมาแรงแน่นะอวยพรไปในนี้ว่า เดี๋ยวบอกว่าอวยพรตอนหน้ามันขึ้นนะก็ เนื่องในงานพิธีมงคลสมรสนะครับ ก็ให้เพื่อนแล้วก็ ครูภรรยานะครับก็คบกัน จนเฒ่าจนแก่นะครับก็รักกันไปนานๆนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าให้ รับการเปลี่ยนแปลงของชีวิตคู่ให้ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวพออยู่บ้านด้วยกันพอมีค่าใช้จ่ายพอมีลูกมีอะไรมันก็จะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับก็อาจจะมีการตะลงตะลอก็ขอให้ รับการเปลี่ยนแปลงให้ได้แล้วก็ถ้าเกิดเรานะครับก็ทะเลาะกันนะครับก็ ให้ขึ้นเสียงไปคำเดียวเลยครับว่า ครับนะครับ <laughs> โอเคแล้วก็ขอให้ มีลูกที่น่ารักมีลูกที่ สอนง่ายมีลูกที่เชื่อฟังพ่อแม่มีลูกที่ไม่เกเรไม่ติดยาไม่ติดยิ่งถ้าเป็นผู้ยิ่งก็ขอให้ไม่ติดเบาๆนะครับก็ไม่ให้เอาโรแรงนะครับก็ให้เป็น ลูกที่อยู่ในลองในร้อยนะครับแล้วก็พอโตขึ้นไปก็ มี จิตสำนึกที่จะดูแลพ่อแม่นะครับ โอเคก็ขอให้มีความสุขกันมากๆทั้งสองคนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะ สัมภาษณ์เพื่อนทุกคนว่ารู้สึกเป็นมั้งนะครับแล้วก็ให้อวยพร เกี่ยวกับงานแต่งของรามนะครับ โอเคเดี๋ยวผมโทรไปหาเจ้าบ่าวเลยนะครับเจ้าบ่าวเดี๋ยวผมไปหาเจ้าบ่าวว่า ผมหลังตาเปื่อนอยู่นานอย่างงูเลยยังไม่มีใครมาที่จัด เบลอจริงโอเคเดี๋ยวไปหาเจ้าบ่าวกันครับ
ให้มันได้ร้อยให้มันได้ลุกกันให้มันได้แรงออกให้มันได้ชาติใจให้มันได้
ก็ก่อนที่จะไปแลกคลิปนี้นะครับก็ขอฝากนางหมูสามชั้นนางวัวหมูเผาและก็นางวัวโคคุ้นนะครับซึ่งเป็นสินค้าของผมเองนะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็เข้าไปสั่งในที่เพจ นางพัทลุงสินค้าโอท็อปได้เลยครับผม
มีแต่เพื่อนเจ้าสาวนะครับ เพื่อนเจ้าบ่าวมันรู้อยู่ไหน ก็นัดมาได้ เนี่ยเพื่อนเจ้าสาวล้วนๆจีบเลยว่ากูเลยตรง <laughs> ยืนงงๆ ว่าฝ่าไปติ นี่ครับผู้ร่วมอุดมการณ์คนต่อไป อาจจะมากันได้นะฮะ
ถึงแล้วนะดองว่ารอนานนั่งแล้ววะ
นี่แหม
เมื่อกี้ พวกมันมีงานข้างหน้ากันเนี่ย
ต้องมารับ นมัสการครับหลวงพี่
พวกมันไอ้รู้ไหมโตเฮ้ถึงปุ๊บดีวะไปมันก็แห่แล้ววะว่าเดี๋ยวตาตัวเพื่อนก้อนเช็คก้อนว่ามันมา
นมัสการครับ
เห็นไหมบอกว่าโทรหาน้องนะน้องไม่ใช่วะข้างหน้าอีกงานนึงวะดีเลยกูไม่เดินออก
ไหนเป็นแรกที่รอบนี้เจอกันรอบนี้นี่คนเดิมไหมปกติเจอกันคนละคนกัน <laughs> คนเดิมไหมนี่รอบนี้
ยัง
สวัสดีครับ
รอบแล้วคนนี้ป่ะ
เนี่ยคนนี้คนเดิมเลยซ้ำแล้ว
ชื่ออะไร
<laughs> จำไม่ได้
นี่หลวงพ่อปากการุ่นแรกอ่ะ
อ๋อขอบคุณครับ ไม่ซ้ำเลยแสดงว่าชัดเจนเลยคนนี้ใช่ไหม ได้ต่อไปใช่ไหม
ได้โอเค
ผมไม่ชินเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่
สวัสดีครับ
ไอ้นี่
อยู่ไหนแล้วครับ
นี่รอเบี้ยนี่รอเบี้ยคนเดียวเลยนี่นะน้อง
อย่าผมอยู่คนเดียวนี่
อยู่คนเดียวกี่เดือนแล้ว
เหล็กเดียวอยู่คนเดียวตอนนี้อยู่หลายคนเลย
เยอะเลยคนเร็ว
ตอนนี้ มีปลา มีเตี้ย มีบักไอเก้
ต้นตำคนเต้นไหมนี่
ตามมานี่ใต้
ประธานบอนัดกันเจอ7 โมงนะประธาน
นี่ประธานนะเนี่ยประธาน
ติดต่อกันยะ
มา
ตาย
แต่6:30
ตายวันนี้ตาย
เอา
ไม่เป็นเวลา
โอเคเก็บมาเลยเก็บมาเลย
กลับ
สวัสดีครับยินดีนะครับ
ใส่ยัง
นัวยังเลย
ใส่ไม่ใช่เป็น
หน่วยอันนี้เจอได้เลย ไปวันนี้ไปนู่นก็แย่เลย
เอาเต้นมา
พิธีกำลังจะเริ่ม หมอจำผมได้ไหมอ่ะ
หมอจำได้ไหม
คุณหมอจำผมได้ไหมนี่
เอ็กไง
อ๋อลืมกันเลย
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ กด subscribe ยังอ่ะ ยังเนี่ย
เคยดูอยู่เคยดูอะไร ถามว่ากด sub หรือยังเคยดูอยู่
เรียบร้อยไม่ผ่านเลย
เราให้เอ็กใส่ให้เหมือนกันนิด
แล้วไม่เอ็กใส่เป็นอยู่คนเดียวอ่ะ
มาสวัสดีครับท่านประธาน
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ผมมาตั้งแต่6:30แล้ว
อ๋อ
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
ไม่เห็นเลยอยู่ไหนอยู่ในห้องน้ำเอาเข้าห้องน้ำอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับห้องน้ำอยู่ครับ
อ๋อไม่เห็นเลย
เฮ้ยผมที่อ่ะ
โอเคแป๊บนึง สวัสดีครับสาวๆสวัสดีครับสวัสดีกล้องหน่อย สวัสดีกล้องหน่อย นี่นะครับกำลังจะแห่
Lost in stars, reaching for who we are. Lost in Mars, never going down for what? Won't you follow me, my dear? I've got plans for you up here. So this one last chance. Let's get on a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby. And this time around, yeah, I will be waiting for only you, my dear.
เราไป รดน้ำสังนะครับ น้ำสังน้ำสัง
เพื่อนกาญจนะใช่ครับ
เขาบอกเพื่อนกาญจนะไม่ใช่เราเด็กกาญจนะครับ เขาบอกเพื่อนกาญจนะเราเด็กกาญจนะบ้า ไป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 
But now I found you.
โอเคทีเดียวพอ ยินดีด้วยครับ
So there's one last chance. Let's get on a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby. And this time around, yeah, I will be waiting for only you, my dear.
โอเคครับเดี๋ยว เราจะให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ อวยพร วัน มงคลสมรสให้กับบ่าวรามนะครับ เริ่มต้นด้วย
ต้องปรับ
หลวงผี อวยพรให้บ่าวรามเลยครับ
ตอนแรกงานพี่แดนนะ
มีแต่
ไอ้ดาพี่เอ๋โอ้ยไม่ได้
ไม่มีเงินทองเป็นครอบครัวที่ดีตลอดไป ใช้ชีวิตอย่าง สมถะ มีสมาธิมีสติมีปัญญา มีอายุวนะสุขะพละ สาธุ
ขอบคุณครับดีครับเลือกด้วยหลวงพี่คนต่อไปนะครับ
หลวงพี่ครับผมใจรถหน่อย
พูดอะไรถึงบ่าวรามหน่อยครับอวยพร
ขอทีหลังได้ไหม
ไม่ได้เอาเลย
กำลังถอดชุดอยู่
เอาเลย
ไม่ได้ ขอคิดก่อนนะนี่ เดี๋ยวหลวงพี่
โอ้ยมึงคิดวันหนึ่งนะ
ขอกุญแจรถตีจะไปที่รถ
เป็น
อยู่ไหน
พูดอะไรถึงบ่าวรามหน่อยครับ
ก็ขอยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยครับเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กเลยครับ ก็คนนี้หล่อเท่ระเบิดครับที่บ้านทำเกี่ยวกับมะพร้าวนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เจ้าบ่าวครับ
สวัสดีครับ ครับ พี่อวยพรให้บ่าวรามเลย
จับกล้อง อวยพรเลยว่ายินดี
ก็ขอให้รามและแฟนมีความสุขมากๆนะครับในวันแต่งงานนะครับ ครับ จากรุ่นพี่ตชดครับ
โอเคครับเห็นนี่ใช่ไหม
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับรามกับพี่ฝ้ายนะคะแล้วก็ขอให้เป็นพ่อบ้านที่ดีตลอดไปนะพี่ฝ้ายได้ไหว้แค่วันนี้แหละต่อไปรามต้องได้ไหว้พี่ฝ้ายเลย
ก็ขอให้รามกับพี่ฝ้ายนะคะรักกันนานๆค่ะแล้วก็ รีบมีลูกมีหลานได้แล้วค่ะเพราะว่าสวนมะพร้าวนั้นก็คือใช้ไม่หมดแล้วค่ะ
ก็ขอให้ทั้งสองมีความสุขมากๆค่ะมีลูก เร็วๆค่ะ
ค่ะก็ขอให้เพื่อนรามรักกันนานๆนะคะ
เอาแต่ ครับก็ขอให้มีความสุขมากๆครับรักกันนานๆครับ
ครับผมก็ขออวยพรให้เพื่อนนะครับ มีความสุขกับครอบครัว คิดอะไรก็ขอให้สมหวังนะครับครับผมสวัสดีครับ
ก็ยินดีกับพี่รามแล้วก็พี่ฝ้ายด้วยนะคะแล้วก็อยาก ขอให้มีความสุขมากๆกับชีวิตคู่แล้วก็มีน้องเร็วๆนะคะ
ก็แสดงความยินดีกับรามแล้วก็พี่ฝ้ายด้วยครับก็เพื่อนผมได้เป็นหลักเป็นแหล่งสักที <laughs> ก็ขอให้มีความสุขมากๆครับแล้วก็มีน้องไวๆนะครับครับ
เอาคนหายไปแล้ว อวยพรให้บ่าวรามนะครับ
ขอให้โชคดีครับหยุดโกงไพ่กูได้แล้ว
แค่นี้ใช่ไหม เอาส่งต่อ
เอานี่แทน ไม่ได้คิดอวยพร
เนทมีอะไรจะบอกครับ
ก็ขอให้รามพี่ฝ้ายนะครับรักกันนานๆแล้วก็มีลูกเยอะๆแล้วก็ดีใจด้วยไม่คิดว่าเพื่อนจะมาถึงจุดนี้ <laughs> โตแล้วอ่ะเร็วจัง
เช่นกันนะครับเหมือนเนทเลย
ขอให้ มีเยอะ มีเงินเยอะๆขอให้พี่หลวงเป็นนายร้อย ระวังระเบิด หลบระเบิดเก่งๆ
พี่หลวงผมมีคำอวยพรมาฝากนะเอาพี่หลวง May you like together be full แปลด้วยนะครับ
โอเคต่อของแอกมี speak English ข้างใต้
มีซับ ก็ขอให้ชีวิตคู่มีความสุข สมหวังคิดอะไรขอให้สมปรารถนาและเจอกันงานหน้าครับผม
งานมึงใช่ไหม
ไม่ใช่ จบแล้วแหละเดี๋ยวยังมีคนต่อไปค่อยไว้ค่อยพบกันอีกครับ ผมขอความเห็นสำหรับเลข72สำหรับทุกปีที่คุณซื้อตามมาหน่อยครับ
ลอตเตอรี่ไม่มีแล้วอ่ะ ยังไง72ก็ต้องมาครับผมจะซื้อทุกงวดเพราะผมถอนตัวไม่ได้แล้วครับผมถลำมาเยอะแล้วครับ
รักไปแล้วอ่ะ นี่คือเสียงจากผู้ที่ มีความฝันนะครับในเลข72อุ้ยน่ารักจังใคร
มีไอเทีย
ตอนนี้เราอยู่ในงานแต่งของคุณ พี่รามและพี่ฝ้ายนะคะอย่างแรกที่เราจะกินวันนี้นั่นก็คือข้าวเกรียบทอดนั่นก็คือออเดิร์ฟนั่นเองค่ะเดี๋ยวชิมให้กินนะคะ
เดี๋ยวชิมให้กินนะคะ
จะชิมให้กินว่า จะชิมให้ดูว่ามันจะอร่อยแค่ไหนนะคะ
อร่อยอวยพรใหม่อวยพรใหม่
อวยพรใหม่อวยพรยังไงก็คุณ congratulation นะคะ สำหรับงานแต่งของพี่รามและพี่ฝ้ายค่ะวันนี้บรรยากาศดูอบอุ่นมากเลยนะคะเป็นกันเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคู่บ่าวสาว ทั้งสองคนทั้งหล่อทั้งสวยกัน ทั้งคู่เลยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะงานในวันนี้นะคะก็จะมีเพื่อนเฮ้ยพูดบ้างดิ พี่จะพูดบ้างนะพูดนานแล้ว สำหรับวันนี้นะคะก็มีเพื่อน
พบกันที่งานแต่ง
เพื่อนที่กาญจนานะคะมาแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ผมไม่ใช่หรอ เอาวางไปใส่
<laughs>
อวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาวครับ แสดงความยินดีหรือว่า ถ่ายให้ลอง นี่ไมค์ครับไมค์
คือเริ่มเลยไหม
ขอให้ทั้งคู่นะคะมีความสุขใน ครอบครัวนะคะในการแต่งงานครั้งนี้ขอให้มีความสุขและก็อยู่กันมีลูกมีหลานเต็มบ้านเต็มเมืองเป็นคนดีต่อไป
โอเคขอบคุณครับขอบคุณจากท่านรองนะครับวันนี้ก็มา ไกลนะครับ
มีคนมาเพิ่มนะมีคนมาเพิ่มอวยพรให้หน่อยครับอวยพรให้คู่บ่าวสาวหน่อย
ไม่ถ่าย อ๋อต้องเปิดเมสด้วยเหรอ โอเคขอให้คู่บ่าวสาวมีความสุขมากๆโสดอยู่นะคะ ขอให้คู่บ่าวสาวมีความสุขมากๆมีลูกน่ารักน่ารักเร็วๆค่ะอยู่กันจนแก่จนเฒ่าเลยค่ะค่ะ
ราม เขา คือเอาง่ายๆก็คือขอให้ happy ในชีวิตคู่เนาะแล้วก็รออุ้มน้องอยู่นะ
มีอะไรที่เก็บอยู่ในใจ ตั้งนานไม่เคยบอก มันคือความรู้สึกดีๆที่ฉันให้เธอ เจ้าของหัวใจ ของฉัน ที่ฉันนั้นมีให้เธอต่อไปนี้ชีวิตของฉันนั้นมีแต่เธอ โอ้ เธออาจจะสงสัยฉันรักเธอได้ยังไงเดี๋ยวฉันจะบอกให้ฟังถึงเหตุผล หนึ่งมีเธอเข้ามาทำให้ใจของฉันนั้นมีความสุขล้น ล้นใจ สองคือเธอน่ารักมักทำให้ฉันนอนฝันละเมอถึงเธอทุกวัน ทุกวัน แต่งงานกับฉันใช้ชีวิตคู่กันกับฉันนะคนดีรวมสร้างหลักฐาน ว่าเรารักกันเท่าใด นาทีแห่งนี้ แต่งงานกับฉัน
ชื่อหนูลิ่งค่ะ
ชื่อหนูลิ่ง โอ้โหชื่อเท่ไม่มีหนูลิ่งหนูลิ่งเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวหรือเพื่อนเจ้าสาว
เพื่อนเจ้าสาว
เป็นเพื่อนมานานหรือยังครับ
นานแล้วค่ะเพื่อนสมัยเรียนมหาลัย
ได้เรียนมหาลัยหนูลิ่งเป็นคนที่ไหนลูก
เป็นคนบุรีรัมย์ค่ะ
คนบุรีรัมย์ มีแต่งงานหรือยัง
ยังค่ะ
โอเคมีแฟนหรือยัง
มีแล้วค่ะ
มีแฟนแล้วด้วย วันนี้แฟนมาไหม
มา
เขารู้ไหมว่าเราเป็นแฟนกับเขาเขารู้ไหม โอเค ในชีวิตเคยได้รับดอกไม้แบบนี้ไหม
ไม่เคยค่ะไม่คิดเลย
โอ้โหดอกไม้ช่อนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวตั้งใจมากเลยทำตั้งแต่เมื่อวานตากน้ำค้างไว้หนึ่งคืนจนมาถึงเช้าวันนี้อ่ะ เดี๋ยวให้อวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาวนิดหนึ่งนะครับวันนี้เราดอกไม้แล้วน่าจะได้เป็นเจ้าสาวในเร็ววันนั่นแหละอ่ะอวยพรนิดหนึ่งครับ
ค่ะก็อยากอวยพรให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะขอให้มีความสุขมากๆรักกันตลอดไป มีหลานไวๆนะ โอเคค่ะ
นะครับที่เสียรู้ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาของท่านครับท่านที่กำลังคุยเฟซคุยไลน์อยู่วางก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเจ้าบ่าวเราจะมอบทองคำให้ผมก็จะบอกหมายเลขโทรศัพท์ต่อไปนี้ครับ หมายเลขแรกที่โทรเข้ามาอยู่ในเครื่องของที่เจ้าบ่าวเราถืออยู่
ว่าจะไม่หยิบก็ได้วะ
หน้าจอยังไม่มีครับ พร้อมไหมครับ เลขที่ออก ใครที่ไม่เล่นอย่าคุย เลขมันจะเคลื่อน เลขที่ออก085 ฮัลโหลครับทำที่ไหนครับมา ทำงานอยู่ทำอะไรอยู่ทำไม
ทำแคปู
แคปูนะครับมายังโสดใช่ไหมครับ เมื่อไหร่จะแต่งงาน โอเค รับทองคำจากเจ้าบ่าวครับ ขอสวัสดีครับนะครับทุกท่านครับวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความผู้โชคดีของพวกเรานะครับที่รับทองคำกลับบ้านจากเจ้าบ่าวและเจ้าสาวขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
มาเดียวได้ท้องเนี่ยเก็บท้องนี่ไปขอเจ้าบ่าว ยอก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  ก็ อวยพรเพื่อนใช่ไหม ก็ ให้หลังไปถือไม้เท้ายอทอง
เหมือนมึงเหวออะ
กระบองยอดเพชรแล้วถึงก็ค่อยแบบมีล้านไวๆอะไรแบบนี้นะ ถึงก็ค่อยเผยความสุขต้องการใช้ชีวิตคู่
อวยพรเพื่อนในงานแต่งงาน
ต้องกดไหม ขอให้รามกับพี่ฝ้ายมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้รักกันมากๆแล้วก็มีลูกเร็วๆค่ะ แค่นี้พอแค่นี้พอ ค่ะก็อยากบอกเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวว่า รักกันนานๆ <laughs> มีลูกด้วยกันเร็วๆค่ะ
ขอให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรมีอะไรก็อดก็ทนนะคะ สู้เขานะคะ ต่อมาค่ะอวยพรพูดอะไรดีอ่ะพูดไปตา ขอให้รักกันนานๆนะคะ คุณครูกับ ตำรวจ ไม่รู้พูดอะไรอ่ะ เขิน เอาพูดบ้างแล้ว
ขอให้รามใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุขนะคะเท่านี้แหละได้แล้ว
เดี๋ยวอวยพรรามหน่อยอวยพรรามหน่อย
ดีค่ะโชคดีนะคะ happy ค่ะ
ไปต่อไปต่อ
ครับผม
ใครพร้อมก็พร้อมไปเลยนะคะกูอีกินค่ะกูเหนื่อย ไม่ต้องทักค่ะไม่ต้องทักเขาเหนื่อย
ยิ้มไปตามพี่ไม่เคยกินแล้ว บ๊ายบาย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  ไปแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบาย ทำไมอ่ะ
พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวเพื่อนสนิทแต่งก็เลยมางานนี้ก่อนเดี๋ยวตอนเย็นจะได้ไปอยู่นู่นยาว
ๆไอ้ พวกมึงไงเจอกันบ่อย
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวยี่เลยพวกนี้นู้นไม่ได้เจอกันเลย
ก็มึงก็ไปงานเช้าไปทางนู้นก็ได้ที่จริงโอ้โหแล้วก็อยู่
ไม่ได้มึงเจอกันบ่อยไอ้นู้นไม่ได้เจอกันนานมากๆแล้ว พวกมึงเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอไปด้วยเดินไปด้วยกลับแล้วใช่ไหม
ไปกินผักไปกินกาแฟก่อน
จะไปนครก็ต่อ
หรออีเวนต์เยอะจัง
ใช่
ไปไหม
ไปเกี่ยวเพื่อน
ได้เดี๋ยวคิดอีกทีนะเดี๋ยวตามไปนะ
นี่นั่นเขาไปกันหมดแล้วเขาไปหนังแล้วเขาไล่แล้วเขาเก็บของแล้ว ไปที่ทำงานเพื่อนเลยดีว่าไปเดี๋ยวย่า
ไปเลยนะบ๊ายบายบ๊ายบาย
แล้วมาไหมวันนี้
ไม่มาไปนครครับ
ไปนครไหม
ไปงานแต่ง
พวกกระบะเป็นพวกมั้ง
สบายดีเกือบจะสบายดีแล้ว
แค่นั้นเลยใช่ไหมแค่หมดเลย ยังต้องให้อยู่มั้ง
อย่างนี้อีกครั้ง
อีกครั้งเดียวเลยใช่ไหมซึ่งร่างกายก็
น่าจะให้
เดี๋ยวให้แล้วไม่ให้
เดี๋ยวก่อนจะดีนิดน้ำเดี๋ยวผมไปทักไปนะ
โอเค
ไปตั้งไว้แถว
นี่เราไม่ได้ถ่ายรูปแบบ เราไม่ได้ถ่ายรูปแบบกุ๊บกุ๊บกันมั้งนะลุง
เดี๋ยวค่อยไปกุ๊บตอนเย็น
นี่กุ๊บเยอะแล้ว
ไม่ได้นะน้อง
ไม่รู้ นี่เดี๋ยวเราถ่ายรวม
จุ๊บอย่างเดียวเลย
ได้ทำอะไรอ่ะ
กลับเลยนะ สวัสดีครับ
เหนื่อยจังเลยครับเพื่อน ขอบคุณมากเลยนะครับ
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับพอดีว่าวันนี้นะครับพอเสร็จจากงานเพื่อนรามนะครับผมก็มีภารกิจนะครับไปงานเพื่อนอีกคนนะครับที่ทาร่านะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็ เดินแหล่ต่อจากคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ไล่กันจนจบนะครับและคลิปหน้านะครับอยากให้ผมไปทำอะไรอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับภาคใต้บอกผมนี่เดี๋ยวผมพาไปสำหรับวันนี้ โชคดีสวัสดีครับผม
วันนี้อยากไปเที่ยวแค่ไหน กินอะไรไหนบอกมาแล้ว
ครับก็แสดงความยินดีครับ ผู้บ่าวสาวนะขอให้ อยู่กันด้วยความรักความเข้าใจกันไปตลอด